เจริญพร เช้าวันที่เจ็ด พฤศจิกายนแล้วนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านพ้นไปแล้วปู่อายุครูบาห้าสิบเอ็ดปีผ่านไปแล้วพอ เริ่มย่างเข้าห้าสิบสองแล้วได้มั้ยห้าสิบสองได้มั้ยพอ ห้าสิบสองปีแล้วได้ปู่เอ้ยเฒ่าตึกได้ปู่เอ้ยครึ่งร้อยแล้วได้พอ กายครึ่งร้อยมานะครับ บรรยากาศวันนี้ที่ ภูเขาตุงคะวารีศรีวนาลัยไตรสิกขาอู้อากาศดีมากเลย เห็นภูเขาภูลังกาภูเมืองลาวก็เห็นเนาะพ่อเนาะอู้เห็นภูเขาเมืองลาวพอ นกเขากุ๊ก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 สองกุ๊กคือบ่ห่องนะ ฝนตกลิ้นบ่ห่องเลย ตอนนี้ก็มีสายฝนโรยลินลงมานะ บรรยากาศพายุเข้า เห็นบอกว่าพายุเริ่มเข้าแล้ว ทางอีสานใต้ทางเวียดนาม ลาวเขมร ไทยของเรา ทางสกลนครตอนนี้ก็มืดครึ้มอึมตึม สายฝนลินลงมาแล้วนะหลวงปู่เนาะ หลวงปู่เนาะช่างศาลาเชียงของหลวงปู่ไม่มาปูกระเบื้องให้เลยเมื่อวาน ปูหินอ่อนมันก็ไม่มา สงสัยน่าจะเก็บเกี่ยวข้าวอยู่มั้ง เขาน่าจะเกี่ยวข้าวนะบรรยากาศ วันนี้ก็น่าจะได้หยุด อีกหลายวันนะเกี่ยวข้าวสองวันสามวันนะ ฝนตก ฝนมันตกเนาะหลวงปู่เนาะ บ้านเราน่าจะตกไม่แรงหรอกอากาศมันหนาวมันเย็นแล้ว พายุก็น่าจะหมดกำลังอ่อนกำลัง ไม่แรงเท่าไหร่หรอก มันเจออากาศหนาวแล้วมวลอากาศเย็นลงมามัน ก็ทำผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ พายุก็ลดความรุนแรงก็น่าจะเป็น กลุ่มฝนธรรมดาธรรมดา หมดจากความเป็นพายุแล้วนะลูกปู่ เอาพอ เราก็จะได้ฝนโรยลินสักหน่อยนะ บรรยากาศ ปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีนะเหตุการณ์แบบนี้ พายุที่จะมาเข้าเดือนพฤศจิกาฤดูเก็บเกี่ยวหน้าหนาว ที่ผ่านมาถ้าช่วงตุลาก็อีกอย่างแต่อันนี้มาเข้าช่วงนี้ นะปกติแล้วไม่มีนะพายุเดือนพฤศจิกา อ่า โอ้มืดครึ้มตึมๆเลยพอ มันมืดมันครึ้มโอ้ทิวทัศน์งามแท้ภูเขายามเช้าเนี่ยพอ อีพอเบิ่งดูผู้ สมภาอีพออยากขึ้นมาแล้ว ฝากฝั่งประเทศลาวด้วยนะตรงนี้ลาว ภูเขาเมืองลาวทั้งหมดนะตรงนี้ สวยงาม สวยงามสวยงาม ต้นแดงต้นนี้สูงไวขนาดเลยพอ ครูบามาอยู่กับอีพ่อเทียนี่ แปดปี ตั้งแต่ต้นแดงเนี่ยยังต้นพระสำแขนเนี่ย เนี่ยนี่จะสูงบัง ทิวทัศน์หมดแล้ว เนาะพ่อเนาะ โอ้งามแท้ของพ่อใหญ่ย่าปู่นะ งามเลยศาลาเสียงของลุงปู่นะ งามขนาดเลยพอ ฮะ เดี๋ยวลงกรุงเทพวันที่สิบสี่เนี่ยจะไปหาดูไฟแล้วหาดูไฟระยะมาติดให้หลวงปู่แล้วจะได้เสร็จ จะได้เสร็จแล้ว ยังเหลือขั้นตอน ติดหลอดไฟแล้วก็เคลือบน้ำยา ขัดเงาพื้น นะปูเสร็จแล้วก็จะลง น้ำยาขัดเงาอู้ซุ้มประตู เช็ดล้างปัดถู ให้สวยให้งามได้พ่อใหญ่เนี่ยปู่เอ้ย สมกับพ่อใหญ่เนี่ยปู่ อ่าเราก็จะได้ติดไฟ ให้สว่างไสวไปทั่วแล้วโอ้มีแต่ลูกของหมออานนท์อนุรุตเด่น ดูที่ไหนใครมาก็บอกว่ายังไม่เคยเห็นภายในที่ มีรูปแบบนี้ ตอนนี้มันยังมืดครึ้มแล้วไม่มีไฟนะ เดี๋ยวจะได้เอาไฟมาติด ให้มันดูดี ใส่โคมระยาเป็นชุดๆด้านในเนี่ยก็มีสิบสองชุด ญาติโยมท่านใด อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลก็ ร่วมบุญได้ตาม ศรัทธาของท่านนะตามกำลัง ไม่อัตคัดขัดสนก็อยากจะเป็นชุดใหญ่ ซันโดเลียชุดใหญ่ก็ ร่วมทำบุญได้นะติดต่อเข้ามาที่ เฟซเนี่ยส่ง inbox เข้ามาหรือโทรมาติดต่อสอบถามได้ อ่าดูรูปไม่แต่รูปสวยๆนะ ลงรักปิดทองแต้มทอง สีทองแท้ได้นะ กระป๋องหนึ่งหลายตังค์เลย ไม่มีหลุดไม่มีลอกทองรุ่นนี้ นะ ชื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ของเราโอ้ดูเราก็สวยงาม มันสวยมันงามเลย นะหลวงปู่เดี๋ยวจะพาหลวงปู่เข้ามาชม อ่าใกล้จะถึงวันไปกรุงเทพแล้ว สิบสี่ครูบาจะพาหลวงพ่อเดินทางไปกรุงเทพหาหมออีก เคสนี้ก็น่าจะเป็นเคสใหญ่ น่าจะได้ย้าย โรงพยาบาลนะ น่าจะได้เข้าไปที่ศิริราชเที่ยวนี้ พบหมอศิริราช นะพาหลวงปู่ไปที่ศิริราชไปตรวจ เลือดเอ็กซเรย์เจาะเลือด หลายอย่าง โอ้หนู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 สวยงาม ข้างบนก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้ว ฝาไม้สักทองสวย ฮะพอติดไฟแซนโดเลียเข้าไปแล้วแสง คิตตันแซนโดเลียมันส่องลงมาสะท้อน สว่างสวยสวยงาม อ่ะ หลวงปู่ก็จะได้สวยได้งามหลวงปู่ ตอนนี้ก็ มีฝนลงมาแล้วตอนนี้ มีเม็ดฝนลงมา โอ้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา ทั้งหลายอนุโมทนาสาธุ ด้วยกันที่ร่วมกัน สร้างมาจนจะแล้วจะเสร็จนะ หลวงปู่จะแล้วจะเสร็จแล้วหลวงปู่ ก็ยังเหลือปรับ ภูมิทัศน์รอบๆภูเขานี่นะ ถมขยายออกไปอีกสักหน่อย แล้วก็จะลงไปกรุงเทพปรึกษาทีมงานแล้วก็จะได้ทำ โอ้หลวงปู่เอ้ยหลวงปู่เอ้ยหลวงปู่ เห็นภูเขาขาขนาดวัดหลวงปู่เนี่ย สร้างบ่มาว่าเมื่อนี้สร้าง โอ้คือหมื่นแท้เนี่ย โอ้ภูเขาหลวงปู่เนี่ยมันคืองามแท้วะ มึงดูผล ภูเขาหลวงปู่งามขนาดเลยคุณน่ะ โอ้นกเขากับขันกุ๊กกูกุ๊กกู เว้ยภูเขามาด้านนี้ยิ่งสูงอะ รอบๆศาลาเชียงทองจะมีภูเขา ด้านนี้จะเป็นภูหลวงภูลังกาภูอังนำ ไปด้านหน้าก็จะเป็นภูทอกภูสิงห์ภูเขาควายนะ พอลงไปทางใต้ก็จะเป็นภูพานราชนิเวศนะ อู้มีแต่ภูเขาเว้ย วัดพ่อใหญ่ปู่นี่ภูเขาลายฮะพ่อใหญ่ปู่นี่ฮะ วัดพ่อใหญ่ปู่นี่ภูเขาลายนะพ่อใหญ่ปู่นี่ฮะ พ่อใหญ่ปู่ก็มีภูเขาลายฮะพ่อใหญ่ปู่ โอ้เสียงนกเขากูกูกูแล้วบ้านนี่ กูกูอีพ่อห้องดีขนาดนั้นกูกูคนนะฮะ เออกูกูอีพ่ออีพ่อแล้วมีกูกู กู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 นะฮะเนอะ เมื่อวานเนี่ยมันสองกุ๊กเลยเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยมีนกเขาสองกุ๊กเมื่อวานเนี่ยพ่อเมื่อนี่มีจะกุ๊กมั้งเนี่ยเมื่อนี่มีจะกุ๊กมั้งเนี่ยไปหาหมอหมอฉีดยาแล้วมันจุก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  ไปที่เดิมเขาเอารูปที่เดิมเราไป ไอ้นั่นมีแต่พวกมิจฉาชีพนะเอาไปทำนะ เตือนญาติโยมด้วยที่จะมี บัญชีหนึ่งอยู่นะนายเสถียรเขียวสาคู มันจะชอบไปลงในกลุ่มโนนกุลลมกับกลุ่ม อุทยานธรรมดงยาง มันว่ามันเป็นพระอุปถากมันไม่ใช่นะอันนั้นเป็นมิจฉาชีพนะ พอเรา ถามมันไปในข้อความมันก็จะเปลี่ยนเป็นเฟซใหม่รูปใหม่ แล้วมันก็ใช้บัญชีเดิมนายเสถียรเขียวสาคูเสถียรเขียวสาคู มันเอารูปหลวงปู่ไป หลอกลวง นะ นะไม่ใช่เรื่องจริง นอกจากอยู่ในเฟซครูบาเห็นในเฟซครูบาแล้วก็ ในเพจตุงข้าวาลีเท่านั้นนะ ที่จะเป็นข่าวจริงในวัดไตรขา แล้วก็ดูที่ผู้ติดตามด้วย เฟซครูบาก็น่าจะมีผู้ติดตามสามหมื่นกว่าคนขึ้นไปสามหมื่นสอง สามหมื่นสาม ถ้าเพจตุง นะ ของจริง จริงๆโอ้เบิ่งดูนี่พอพระ เมื่อนี่ตากฝนแล้วหลวงปู่ใหญ่เฮา หลวงปู่ใหญ่สมใจปรารถนา ช่อฟ้าสัตตบริพันธ์ก็สวยงามมากเลย อ่ะ ตรงนี้ก็สวยงามเอวขัน ใส่โมเสสเข้าไป ใครทุกข์ร้อนร้อนใจ ทำอะไรไม่ค่อยมีความสำเร็จก็ลองมากราบไหว้อธิษฐานดูนะ ขึ้นไปหลวงปู่ใหญ่สมใจปรารถนา คิดหวังสิ่งใด กิจการงานใด ก็ให้ท่านมากราบไหว้ขอพรได้ ทั้งหลวงปู่ที่อยู่ในโบสถ์ของเราพระพุทธธรรมสามี ศรีวนาลัย โอ้วันนี้ช่างน่าจะไม่มาอีกแล้วฝนตกนั่นนะฝนตกตกนะฮะ ฝนตกตกแล้วลุงปู่เอ้ยฝนตกแล้วลุงปู่ ช่างวาดภาพมาไหมวันนี้ช่างวาดภาพไหม ช่างวาดภาพมาไหมมาไหม มาไหม เดี๋ยวครูบากำลังให้ช่างเขาตัดต้นแล้วกันละประพฤกษ์มาติดอยู่ ด้านนี้ปิด ถ้าเรามองด้านในเราจะ มองเห็นองค์พระใหญ่นะถ้าเรามองจากด้านนอกจากพระใหญ่เข้าไปจะไม่เห็น จะติด ติดฟิล์มติด รูปทิวทัศน์ให้ ที่กระจกทำซุ้มทำอะไรให้มันสวยงามกว่านี้ โอ้เมื่อวานนี้ช่างมันมา เขียนรูปอยู่เนี่ย นี่มันไม่เอารูปหลวงปู่นั่งแสดงธรรมอยู่เขาตัดไม่เสร็จเนาะ นะคนนะนะคนนะนะคนนะตะปูเนาะโอ้แพงจะได้พอเลย แพงแล้วแพงพอลุงนะ แพงเนี่ยปู่ เออน้ำลายก็เหยเลยนะ พออย่างเงี้ยปู่เนี่ยน้ำลายเหยนะพออย่างเงี้ยปู่เนี่ยฮะ น้ำลายเหยนะพออย่างเงี้ยปู่เนี่ยฮะ ฝนตกลิ้นน่ะครูบาแห้งยังบ่ท่านดีไข่คักอยู่ตากฝนอีกแล้ว อ๋อ ติดไข่ก็เนี่ยปู่เนี่ยปู่ดีไข่แล้วครูบาบ่ดีเลย ด้านนี้ก็ติดเสร็จแล้วนะแก้วโมเสสของเรา ติดแก้วโมเสส ยังเหลือแต่ไฟนะ อาคารพิพิธภัณฑ์ในไฟจะเยอะหน่อยตามหัวเสาเนี่ยมีหมดนะ ทั้งข้างบนที่เป็นหัวเสาก็มีหมด ตามเสาด้านข้างเนี่ยก็จะมีไฟหมด ทุกต้นนะด้านข้างในระหว่างกลาง ไฟจะเยอะนะพิพิธภัณฑ์นะ ยังร่วมทำบุญได้แล้วงบประมาณครูบายังไม่พออยู่นะ เดี๋ยวครูบาจะลงไปกรุงเทพ ติดต่อ ซันเดเรียตรงนี้จะมีทุกคานในไฟ ที่เดินสายไฟไว้มีไฟทุกหลอดทุกดวง จุดนี้น่าจะมาชุดหนึ่งก็ น่าจะพันสองพันนะชุดนี้ไม่แพงเท่าไหร่ประมาณชุดละสองพันเนาะ เป็นไฟชุดไฟกริ่ง แต่ข้างบนหัวเสาน่าจะประมาณชุดหนึ่งสี่พันกว่าบาท นะ ทั้งโคมรูปดอกบัวด้วยมันจะเป็นรูปดอกบัว นะตามแบบของมันนะ เป็นโคมไฟดอกบัว ส่องแสงสว่าง ตามราวนี้แล้วก็ทักข้างบนข้างบนรอบองค์พระของเราไม่ใช่เป็นไฟส่องแสงสว่างใส่หน้าองค์พระใหญ่ของเรา เวลาเราได้สวยงามกับเทพเทวดาพวกนี้ เทวดาเจ้ามีตาแล้วพอมีตาแล้ววะนะ ท่วงลายเทวดาบ่มีตาใส่ตาแล้ว ว่าไงไม่มาใส่ตาให้แล้ว ฮะมีตาแล้วมีตาแล้ว ช้างก็มีตาแล้วเว้ย อ่าต้องใส่ตาเลยว่าสวย มีปากมีคิ้วมีตาแล้ว ตรงนี้ก็ยังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะเราจะเร่งให้เสร็จเพราะวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมนี่เราก็จะได้ อัญเชิญรูปที่เราหล่อทองไว้ หลวงปู่จูมกับหลวงปู่สมภพขึ้นมาไว้ตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังใส่ลวดลาย โอ้มีหอดโคกมองถูกป่ะนะ มีใครรู้จักโคกมองไหมโคกตำข้าวสมัยโบราณนะ อ่าหลวงปู่ท่านชอบโบราณ ตรงนี้จะเอานั่งธรรมาสน์หลังกวาง ธรรมาสน์กวาง นั่งแสดงธรรมอยู่ในช่องนี้ ตรงนี้ ช่างเขากำลังตัดแบบอยู่นะ ตัดแบบมันไม่ได้ง่ายๆนะเหมือนตัวนี้ก็ต้องตัดเป็น ไม่รู้กี่วันนะจะเสร็จ นี่ตัวนี้ ตัดแบบพวกนี้ handmade หมดนะเขียนแบบตัดแบบ ต้องใช้คัตเตอร์ตัดกรีดโอ้ใช้ความประณีตมากนะ กว่าจะได้แบบแต่ละแผ่น เพราะแต่ละอันไม่เหมือนกันเหมือนรูปพวกนี้ก็เหมือนกัน เราต้องตัดเหมือนกันเนี่ยเอามาแล้วค่อยมาลงรักปิดทอง ตัวนี้เป็นเนื้อทอง ดีมาก ไม่หลุดไม่ลอกนะไม่ใช่สีทานะ เออเนี่ย เพ่นเข้าไปเป็น สีทอง น้ำทองคุณภาพดีนะ ไม่หลุดไม่ลอกไม่ใช่สีธรรมดานะผสมทอง แพงสักหน่อย เราก็จะเอาไฟมาใส่แถวนี้จะมีแต่ไฟเห็นไหมไฟเดินสายไฟไว้หมด ไฟตัวนี้ก็จะส่อง อันนี้ก็จะเป็นแซนโดเรียชุดใหญ่ ในห้องโถงหน้าเนี่ยก็จะส่องมาสวยงาม ให้สว่างไสว ลงมา นี่พวกนี้มันจะมีทุกช่องนะสายไฟ พิพิธภัณฑ์เนี่ยไฟจะเยอะที่สุด กว่าศาลาเชียงทองอีก มีจะมีไฟทุกคานทุกช่องเลย เดินไฟไว้หมด ปลั๊กไฟพวกนี้ก็ใช้ได้แล้วญาติโยมมาก็สามารถเสียบปลั๊กชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้ ตอนนี้ช่างเขาติดโมเสสไม่รู้ถึงไหนแล้ว แล้วก็ติดกระเบื้อง ติดหินแกรนิต ตรงบันไดเนี่ยก็เริ่มติด เริ่มปูตรงบันไดลงมาแล้วใกล้จะแล้วแล้ว ยังเหลือฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เสร็จแล้วก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วติดไฟเสร็จกระจกเสร็จนี่ก็เสร็จ วันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมนี่น่าจะเสร็จพวกนี้ ศาลาเชียงทองของเราน่าจะเสร็จ สมบูรณ์ในตัวศาลาแต่ก็ยังเหลืออีกเยอะคือการ ปรับภูมิทัศน์รอบข้างขยายเขตภูเขาออกไปให้กว้างอีก ให้มีพื้นที่กว้าง เดี๋ยวครูบาก็จะลงไปดู รถแบ็คโฮอยู่ ที่กรุงเทพเหมือนกันลงไป จะได้ ดูมี เอามาใช้ในงานนะ เมื่อก่อนครูบา ก็มาเป็นลูกน้องหลวงปู่นะเมื่อก่อน ตอนยังไม่บวชมาเป็นลูกน้องหลวงปู่ขับรถแมคโครให้หลวงปู่ถม ฐานมันขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็จะทำเอาอีก ฮะ ฮะหลวงปู่นะเนาะหลวงปู่นะเออเป็นลูกน้องเนี่ยปู่อีกแล้วเออ เป็นลูกน้องขับทั้งแมคโครให้ขับทั้งบักก๊อบให้แล้วนะ เป็นลูกน้องพ่อใหญ่ปู่แล้วนะ เดี๋ยวเขาเนาะลูกน้องใหญ่ปู่ ดีปะดีปะ ดีใจได้หลานมาอยู่นำเห็นนำตะกี้เที่ยวมานำเอาโดนดีมึงที่เข้าไปเลยนี่โดนดี ตื่นเช้ามาตื่นนอนเห็นหลวงพ่อมานั่งรออยู่หน้าบ้านละจอดรถรอละ ฮะเมื่อก่อนนะ โอ้ที่ลบไปใส่ก็ลบบ่ได้แล้วมานำละจำเป็นได้มาวัด เนาะเขาเนาะนี่เนาะ ตื่นเช้ามาเจ็ดโมง นั่งเพราะว่าอยู่หน้ารถเห็นรถละไปจอดถ่ายอยู่หน้าเฮือนละ บ่ให้ไปซ่อมรถให้ก็มาเฮ็ดภูเขาให้ บ่ ตะกี้ออกไปแต่เช้าซุมื้อว่ะค่ะเออ เอาจนได้มาบวชอยู่นำเนาะปู่เนาะ จะแปลก ผูกพันกันคักเนาะ ก็หลวงปู่นะ เออ ถือใจเพิ่นหลายแล้วเนี่ยได้มาอยู่นำ เฒ่าแล้วเครียดก็ไว้ บ่เป็นตะเคียดก็เครียดบ่พอเขาตีงัวตีควายอยู่ตารางพอก็เครียดบ่พอผู้เฒ่าเนาะ อยู่กับปู่ปู่คำบอกหลาย แพงปู่ได้ แพงเลยแพงปู่จงมาอยู่นำเขาบอกแล้วขั้นแขวพอ ขั้นแขวคู่อะไรด้วย อยู่กับหลวงปู่ ขั้นบ่เป็นแค่นี้ไม่ได้อยู่ใกล้เรานะเราหาย หายเก่งปู่หายหายแต่คู่บาเลย เห็นหน้ายามใดหาย เห็นหน้ายามใดมีแต่หาย ลูกหลานเพิ่นสมพ่อเขาบ่มาไก่เพิ่นเพิ่นหายเก่งหลาย ซุมื้อนี้หายบ่ได้นะ โอ้ฝันว่าหลวงปู่ดีเว้ย ได้รถแมคโครมาเฮ็ดภูเขารถดีย่างได้เว้าได้อยู่ เออเจ้าไปเฮ็ดทางใต้ซะข่อยสิ เบิ่งศาลาดอกข่อยสิขึ้นไปเทศดอกว่าซั่น โอ้ยให้มันเป็นคือความฝันได้ไหมดีเด้อดีเนาะสิเฮ็ดให้ให้แล้วเด้อ ว่าครูบาฝันน่ะมันสิบ่เป็นอีหลีอยู่บ่เว้ย มาบวชอยู่นี่ จักปีแล้วนี่หากสิฝันสองเช้า เช้ามื้อออกพรรษากับเช้าเมื่อคืนนี่เลย เพราะ โอ้เป็นนิมิตหมายดีว่าคือปู่ว่าว่าที่อยู่ผมเป็นภูเขาน้ำอ้อมเฮ็ดแล้วแล้วผมสิเซาปู่ว่า แม่นวะ ปู่เทศไว้ดีเด้ไม่เชื่อก็ไป ดูใน YouTube โอ้ของตาชิโตเคารพนะ สาเหตุที่ต้องสร้างภูเขา อ่ะแม่นอยู่พระ มองอยู่ผมเป็นภูเขาน้ำอ้อมเขาให้ผมเฮ็ดอันนี้แล้ว มันจังสิเซา อ่า อ่าฝันหลวงปู่ซักมากันเท่าก็ล็อกก็ล็อกขับรถประกอบเองไปเทศได้แล้วเว้ย มันเป็นคือความฝันเลยแม่ เนาะ เนาะพะเนาะ ฝันย้อนนอนหลายว่าคือฝันย้อนอย่างว่านอนหลายก็ว่าแม่นะเมื่อคืนก็หาทุ่ม แต่ละคืนต้องทำหน้าที่พยาบาลอีกนะ ให้ยาหลวงปู่อีก สี่ทุ่มให้ยารอบสุดท้าย สี่ทุ่ม แล้วก็นั่งรอดูอาการอีกสักชั่วโมงนึงก็จะประมาณห้าทุ่มกว่าครูบาจะได้นอน เช้าเช้าตีหนึ่งตีสองหลวงปู่ก็เรียกแล้ว เสียงระฆังดัง พระเขาตีระฆังเตรียมขึ้นศาลาตีหนึ่งสี่สิบห้าหลวงปู่ก็โอ้ยโอ้ยตื่นแล้วเนาะเนาะ โอ้ หวังสังขยาน้ำเจ้าตื่นเช้าขนาดนี้ เห็นว่าป่วยๆอย่างนี้ ตีหนึ่งตีสองจะเรียกได้เนี่ยว่าว่าว่า ว่าธรรมดาได้หลวงปู่ อ่าป่วยแต่กายนะใจไม่ป่วยจิตใจของท่านยัง ซื่อตรงต่อธรรมอยู่นะ จิตใจของท่านยังซื่อตรงต่อธรรมต่อวินัยอยู่นะ ถึงเวลามันเป็นอัตโนมัติของท่านนะ หลวงพ่อท่านตื่นแต่ตีหนึ่งแล้วนะ ตีหนึ่งหลวงพ่อตื่นแล้วนะแต่ไม่ค่อยเรียกหรอกนอกจากได้ยินเสียงระฆัง ตีหนึ่งสี่สิบห้าเขาก็เริ่มออกอาการส่งซิกร้องแล้วอ้วอ้วแล้วแอะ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 โอ้ยเนาะ ว่าแล้วนะ เห็นหลวงปู่ แค่แค่แค่เขียวเรื่องนะ โอ้หมดกำลังแล้ววะเจออากาศหนาวเข้าไป พายุก็อ่อนกำลังลงแล้ว น่าจะเป็นหย่อมฝนธรรมดาแล้ว คงไม่มีอะไรแล้วให้น่าห่วง นะ ชาวไร่ชาวนาเขาก็จะได้เก็บเกี่ยวกัน สงสาร ดีอย่างนี้อากาศบ้านเรามีพายุมาหน้านี้ก็เป็น อากาศหนาวมวลอากาศหนาวก็ทำให้พายุอ่อนกำลังลงแล้วหมดแล้ว ไม่ได้ทำความเสียหายให้กับบ้านเรา โชคดีไป ดินแดนที่ยังมีศีลมีธรรม ยังมีสิ่งที่คอยปกป้องคุ้มครอง ก็จะดูดีโอ้โมเสสนี่ติด ช่วงนี้ว่ามาเห็นงานสองมือเลยเนี่ยตั้งแต่วันพระพอดีพอ พวกปูหินอ่อนนะ ยังเหลือบันไดปูบันไดเสร็จก็น่าจะเสร็จ แล้วก็โมเสสฝั่งด้านหลังกับด้านข้างโน้น ก็จะเสร็จ ไอ้นี่กระจกเราก็ต้องกัดลายอยู่นะ ตอนนี้ยังขาดเจ้าภาพช่องแสงอีกเนี่ยช่องข้างบนเลยนะ ถ้าใคร ไม่อัตคัดขัดสนอยากจะเป็นเจ้าภาพช่องละห้าหมื่นบาทนะส่งชื่อ นามสกุลมาแล้วก็จะได้เขียนส่งไปให้ทางร้านเขา กัดลายกระจกให้นะ เพราะว่ามันต้องสลักชื่อลงกระจกนะต้องมีพร้อม จะได้ทำทีเดียว แล้วก็เอามาใส่ติดตั้งเลย มันเป็นกระจกนิรภัยอย่างหนาสิบสี่มิล เราต้องสั่งพิเศษ ไปกัดลายมันจะเป็นลายเทพพนมเหมือนกันนะตรงนี้ แล้วก็จะใส่ชื่อเจ้าภาพให้บนกระจกช่องแสงด้านบนนี่นี่นี่ช่องยาวๆเนี่ย ตอนนี้ยังขาดเจ้าภาพอยู่แปดช่องนะ ท่านใดอยากจะเป็น เจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ ส่งชื่อมาก่อนสิ้นเดือนนี้นะ เพราะครูบาต้อง ส่งไปให้ทางร้านเขาเขาจะได้กัดกระจก กัดลายชื่อที่สุพรรณบุรีลงไปนี่จะได้ดู ร้านกระจกเขาอยู่สุพรรณ หรือที่พะเยาไม่รู้ เขาบอกว่า กัดลายน่าจะอยู่สุพรรณ เราจะได้ส่งไปกัดลาย ก็จะเป็นเทพพนมเหมือนนี่เนี่ยเขาเรียกเทพพนมแต่ แต่น่าจะทำให้มันสมส่วนก็น่าจะมีสักสองรูปแล้วก็ใส่รูปเจ้าภาพชื่อเจ้าภาพเข้าไปใน นี่อ่ะ ยังเหลืออีกแปดช่องช่องแสงไงตอนนี้ได้ไปแล้วห้าช่อง อ่าใครอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพฝากฝังรายชื่อ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาไว้ใน ศาลาเชียงทองในพิพิธภัณฑ์โชติปัญโญของหลวงพ่อสมภพก็ ติดต่อเข้ามาได้เลย ท่านจะไม่ผิดหวัง เนาะหลวงปู่ไปลงเมื่อบ่าเนี่ย ช่างมาถึงแล้ว เช้าวันนี้ก็ขอ พักการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน พาหลวงปู่เข้าไปในวัด พักผ่อนตรวจงานที่อื่นด้วยไม่ใช่มีที่เดียว งานกุฏิงานอะไรด้านในเราก็ยังอีกหลายอย่าง สาธุเจริญพร